แล้วนายนิติพลก็บอกว่าประเด็นสำคัญเนี่ยก็รู้ดีแก่ใจว่าปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า เกิดขึ้นในช่วงนี้จะไปจนถึงกุมภาพันธ์แล้วสาเหตุส่วนใหญ่มาจากฝุ่นข้ามพรมแดนอันเนื่องมาจากการเผาไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศเพื่อนบ้านเพื่อป้อนบริษัทการเกษตรยักษ์ใหญ่ของไทยแต่ท่านก็ยังพยายามปิดหูปิดตาหาคำตอบให้ตัวเองบอกให้ไปพิสูจน์นั่นพิสูจน์นี่เพื่อไม่ดำเนินการใดๆในการแก้ปัญหาเร่งด่วนของพี่น้องประชาชนนะคะ มาดูเรื่องของฝุ่นกันหน่อยนะคะฝุ่นเนี่ยเป็นประเด็นเรื้อรังปัญหาที่แก้ไม่ตกมาหลายปีเอาจริงๆนะช่วงเนี้ย สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราเช็คค่าฝุ่นเนี่ยก็จะเห็นแดงเห็นส้ม
แดงกับส้มอะเยอะไปหมดเลย อืม
เจ็บคอ
ใช่ไอไอเลยอะอืม
บอกเลยเจ็บคอ แล้วก็น้ำมูกเนี่ยก็ไหลนะคะคุณผู้ชมคือก็ต้องดูแลตัวเองขนาดพยายามเก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ฝุ่นมันเล็กไงมันก็เข้ามาได้ทีนี้นะคะเมื่อวันที่
ใช่
สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประชุมสภาแล้วก็มีวาระกระทู้ถามโดยนายภัทรพงศ์ลีลาภัทร์สสเชียงใหม่พรรคก้าวไกลนะคะครั้งนั้นก็มีการตั้งกระทู้ถามเรื่องประกาศกระทรวงพาณิชย์ในการนำเข้าข้าวโพดโดยเก็บภาษีนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่มีผลกระทบต่อปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ก็บอกว่าเออไอ้ตรงเนี้ยนะคะมันอาจจะมี
อืม
ปัญหาเกี่ยวกับฝุ่นเข้ามาที่ประเทศไทยด้วยปรากฏว่านะคะรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เนี่ยก็ตอบกระทู้ถามสดในเรื่องนี้บอกว่าเอ่อถ้าเกิดว่าการเผาข้าวโพดเนี่ยนะคะมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่นหรือว่ามีผลเสียต่อสุขภาพเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่าสุขภาพประชาชนแย่ลงเพราะเขาเพราะเผาข้าวโพดเพียงสาเหตุหรือไม่ซึ่งถ้าเกิดว่าห้ามประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็ต้องปฏิบัติกับไทยแบบเดียวกันด้วย
อืมใช่
นี่ค่ะอันนี้คือประเด็นที่เกิดขึ้นในวันนั้นปรากฏว่านายนิติพล ผิวเหมาะสสบัญชีรายชื่อเครือข่ายภาคเหนือของก้าวไกลก็บอกว่าหลังจากได้ฟังคำชี้แจงของนายณพินทรรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ต่อปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยรู้สึกผิดหวังในคำตอบและสะท้อนว่าปัญหานี้อาจไม่ถูกแก้ในรัฐบาลชุดนี้แล้วนายนิติพลก็บอกว่าประเด็นสำคัญเนี่ยก็รู้ดีแก่ใจว่าปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า เกิดขึ้นในช่วงนี้จะไปจนถึงกุมภาพันธ์แล้วสาเหตุส่วนใหญ่มาจากฝุ่นข้ามพรมแดนอันเนื่องมาจากการเผาไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศเพื่อนบ้านเพื่อป้อนบริษัทการเกษตรยักษ์ใหญ่ของไทยแต่ท่านก็ยังพยายามปิดหูปิดตาหาคำตอบให้ตัวเองบอกให้ไปพิสูจน์นั่นพิสูจน์นี่เพื่อไม่ดำเนินการใดๆในการแก้ปัญหาเร่งด่วนของพี่น้องประชาชนนะคะ ทีนี้เนี่ย ก็บอกว่านะคะคือการลักษณะแบบนี้นะคะมัน มันเหมือนกับว่าเป็นการหาข้ออ้างให้นายทุนสร้างมลพิษและก็ทำลายสุขภาพของคนไทยต่อไปได้ทั้งที่ไทยต้องแสดงพื้นที่เพาะปลูกโดยละเอียดว่ามาจากแหล่งใดแต่ในกรณีข้าวโพดนอกพรมแดนแค่บอกกว้างๆว่ามาจากประเทศใดเท่านั้นคุณนิติพลบอกว่าเชื่อว่ากระทรวงพาณิชย์สามารถกำหนดรายละเอียดเหล่านี้ได้เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจรับซื้อข้าวโพดข้ามพรมแดนหรือไม่นะคะแล้วก็เชื่อว่าการออกมาตรการห้ามเผาในไทยเพื่อให้กระทรวงพาณิชย์ไปดำเนินการต่อเนี่ยสามารถทำได้แน่ ถ้านายกไม่ลืมที่จะควิกวินทำตามนโยบายที่เพื่อไทยเคยหาเสียงไว้ว่าจะแก้ที่ต้นตอซึ่งต้นตอปัญหาอยู่ตรงไหนท่านเห็นอยู่แล้วกระทบสุขภาพหรือไม่ท่านแค่ลองย้ายตัวเองเอาปอดของท่านไปสูดอากาศเชียงใหม่ทุกๆเช้าจากวันนี้ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์วันละชั่วโมงก็พอก็จะรู้ว่า มีผลกระทบต่อสุขภาพหรือไม่ทีนี้เนี่ยฮะคุณนิติพลเนี่ยพูดถึงเรื่องของการผลักดันร่างพรบอากาศสะอาดด้วยบอกว่าเป็นเรื่องดีนะ
ค่ะ
เห็นด้วยนะคะแต่ว่าพวกท่านย่อมรู้ดีว่ากฎหมายแต่ละฉบับจะผ่านมันใช้เวลานานเป็นปีๆอ่ะตอนนี้เขากำลังเผชิญปัญหาอยู่ตรงหน้าจึงต้องพึ่งอาอำนาจฝ่ายบริหารให้ทำอะไรเป็นรูปธรรมก่อนสักอย่างหนึ่ง
อืม พูดถึงเรื่องพรบอากาศสะอาดในคนที่พูดถึงค่ะ คือคุณร่มธรรมขำนุรักษ์นะคะ สสพัทลุงประชาธิปัตย์ ก็ได้พูดถึงเรื่องของการผลักดันกฎหมายเกี่ยวกับด้านอากาศสะอาดนะคะ ซึ่งมีกำหนดให้มีการทำรายงานการปล่อยมลพิษ ควบคุมให้เกิดการลดการปล่อยมลพิษจากโรงงาน แล้วก็มีการกำหนดมาตรการควบคุมอย่างจริงจังในทุกกระบวนการ รวมไปถึงการดำเนินการต่างๆ จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตนเองในฐานะผู้แทนราษฎรก็ได้ดำเนินการยื่นร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาอากาศสะอาด เข้าสู่สภาเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ร่างฉบับนี้คุณร่มธรรมบอกมันจะเป็นกลไกสำคัญ ที่จะทำให้มีการรายงานการปล่อยมลพิษ การควบคุม การปล่อยมลพิษจากแหล่งกำเนิด ไปจนถึงการจัดการกับปัญหามลพิษทางอากาศอย่างเป็นระบบ แล้วก็จะต้องมีการตั้งกรรมการร่วมนโยบายอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพ ที่มาจากประชาชนและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ยืนยันว่าจะร่วมให้การสนับสนุนกฎหมายฉบับอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องในการปกป้องลมหายใจของประชาชนอีกด้วยค่ะ
อืมนี่นะคะเรื่องอากาศเนี่ยมันสำคัญจริงๆเรื่องฝุ่นมันสำคัญจริงๆก็เลยลองไปเช็คหน่อยนะคะ
ใช่
จิสด้าเนี่ยเขามีการรายงานสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า นะคะเมื่อช่วงเก้าโมงเช้าเนี่ยเราข้อมูลตอนนี้น่าจะเปลี่ยนข้อมูลไปหน่อยแล้วแต่ว่ามันก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมในพื้นที่กทมนะคะแล้วก็ทั่วประเทศด้วยเนี่ยไปดูคุณผู้ชม พบว่าทุกพื้นที่ในกทมอันนี้ตอนรายงานประมาณเก้าโมงนะคะมีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานโดยมี ยี่สิบแปด เขตที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพระดับสีแดงถ้าสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่บางกอกใหญ่ธนบุรีหนองแขมคลองสานภาษีเจริญสัมพันธวงศ์บางกอกน้อยเป็นต้นนะคะแล้วก็ ก็จะมีอีก ยี่สิบสอง เขตที่เกินค่ามาตรฐานระดับสีส้มที่เริ่มส่งผลต่อสุขภาพเหมือนกันอ่ะแดง ยี่สิบแปด ส้ม ยี่สิบสอง โอ้โหแน่นๆเลยนะคะ
อืม
ส่วนถ้าไปดูภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยยังเกินมาตรฐาน สี่สิบสอง จังหวัด แล้ว สี่ จังหวัดที่สูงแบบสีแดงเลยก็จะเป็นสมุทรสาครนนทบุรีอ่างทองอยุธยาแนวโน้มเนี่ยตอนนี้นะคะยังไม่ลดลงแล้วคุณผู้ชมดูภาพเมื่อเมื่อสักครู่ที่เป็นภาพแผนที่ประเทศไทยอ่ะนะเอาภาพนั้นขึ้นมานะก็จะเป็นเห็นเป็นสีแดงๆส้มๆนี่นะคะ
อืม อืม
โอ้โห
แดงซะส่วนใหญ่
แน่นๆเนี่ยนะคะ
อืม
เนี่ยอยู่ตรงกลางตรงกลางนะ
ใช่
เออ
วันสองวันนี้รู้สึกจริงๆนะว่าออกไปแล้วแบบมันหายใจไม่สะดวกมันแสบจมูกแล้วก็ไอแล้วก็มีน้ำมูกนะคะ
ใช่ใช่ แล้วก็เจ็บคอแบบไม่มีสาเหตุมันเจ็บแบบแห้งๆผากๆอ่ะ
ถูกต้อง ใช่ใช่อันนี้แหละค่ะเป็นปัญหาคือมันมาทุกปีอะนะคะ
อืม